สวัสดีค่ะวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะพาสตองไปว่ายน้ำนะคะ น้อง 4 เดือน 16 วันแล้ว ตอนนี้นะคะน้องก็ฉีดวัคซีนครบอะไรครบนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะว่ายได้เลยหรือว่า จะกลัวนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ คนขับนะคะมากับพี่พลอยค่ะ
ตองบ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อย ถึงแล้วนะคะ ชื่อว่าเพชรโทเปีย นี่นะคะ
สตองมาขึ้นเลย
ขึ้นไปเลยครับ ไป
เรือลงมา
ไปไปไป
ไป
ใส่ครับ
เอามือก่อน เออไอ้ห้องนี้
ไหนดูนะคนจะลงน้ำหน่อย หายคุ้นเคยกับน้ำก่อน เอ้ยไม่กิน ไม่เคยลง หนูจะว่ายได้ไหมเนี่ยตอง โอ้ยตองเสียชื่อโกลเด้นหมดเลย โอ้ยเก่งมาก โอ้ยน้องเก่ง เอาไปไปไป ต้อง เสียท่าโกลเด้นหมดเลยอ่ะ สัมภาษณ์หน่อยเป็นไงคะ รู้สึกยังไงบ้างคุณ กลัวเหรอ ครั้งแรก คุณเป็นโกลเด้นจริงหรือเปล่า ไปเลย กระโดดเลย เออ <laughs> เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เอาเอา เอาแล้วลงลง โอ้ย เอา
โอ้ยเกือบแล้วเกือบร่วงเกือบร่วง
โอ้ยเริ่มเก่งแล้ว โดดไหมโดดไหม กระโดด อืม โน้นไปเอาของเล่นไปเอาของเล่น โดดโชว์ มีหน่อยแล้ว เร็วโดดมีหน่อย เริ่มว่ายได้แล้ว โดดเลยโดดเลย
เอาเร็ว
เอาโดดโดดโดดไปเลย
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว นี่
เก่งมาก โอ้ของเล่น ไปแล้วจะกลับบ้าน
ตอนนี้เพิ่งเลี้ยงมา2 เดือนแล้ว
ดันตุด
จมไหม จมไหม
เป็นไงคะให้น้องกี่คะแนน
ให้แต่เสียงเห่า
เห่าเก่ง
กระโดดไม่ได้
ดู
มันจับกระเป๋ามันโยนน้ำ
ว้า
ทำไมอ่ะ
โอ้ยเก่งแล้วอ่ะ เป็นไงบ้างคะลูกชายวันนี้
น้องยังไม่กล้าค่อยกล้าโดดเท่าไหร่เนาะ อืมแต่เขาก็ว่ายน้ำได้แหละ
ว่ายได้แบบไม่ต้องสอนเลยเนาะ
ใช่
สัญชาตญาณเนาะ
แต่เขายังกลัวอยู่กลัวจะกระโดด โดดลงน้ำ
ตอนนี้น้องเสร็จแล้วนะคะกำลังไปอาบน้ำ
ใช่ใช่
พี่พลอย
ขำ
ทำอะไร
ขำสตอง
ทำไม
เก๊กๆกังๆขาสั่นด้วย แฮชแท็กที่ว่าสตองขาสั่นยังไม่กล้าโดดค่ะ นี่คือสตองตอนเด็ก แล้วนั่นคือสตองตอนโต ไปดูกันเลยว้าย
ทาดา น้องกำลังอาบน้ำค่ะ มาแล้วครับอาบน้ำแล้วเหรอสุดหล่อ
ว้ายว้ายว้ายอยู่ไม่นิ่งเลยเว้ยสตอง
อาบน้ำกลับบ้านเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะสลบค่ะสลบสไลด์ น้องหลับยังคะพี่พลอย
เรียบร้อย
เจ้าหมูหอมไหมพี่พลอยดมจิ เขาชอบพี่จุ๊บนะคะ
โอ้ ข่าวว่าของตอนมา
แอร์เย็นๆฟินเลย